This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.
Could, could, could be us.
เอาล่ะ สวัสดีครับสำหรับวันนี้พวกเรากลับมาอยู่ในเกม
Minecraft
วู้ฮู้ Minecraft ที่สมมติเหมือนกับมันกับ MiniWorld มากเลยนั่นป่ะ
ใช่ เพราะว่านี่คือเกม MiniWorld
ใช่เอาล่ะวันนี้พวกเราจะตามล่าหาแร่ที่มีชื่อว่า
แร่อะไรนะ
แร่ Netherite
เย้เพื่อไปตามหาแร่ Netherite กันดีกว่า เพื่อที่จะเอาไปกำจัดมังกรตัวสุดท้ายกันด้วยหนังสติ๊กนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Netherite มันคนละเกมกันหรือเปล่า
<laughs>
โอเค มันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ไปไปตามหาแร่ diamond กัน
Netherite ไม่ใช่เหรอ
Diamond
<laughs> เรือใดเรือ Netherite ก้อนตัวอะไรตามหลังปูนปูนเธออยู่อะก่อน
อาปูนอาปูน เดี๋ยวนะนี่มันแร่อะไร
เราว่าเราควรไปทางเดียวกันนะก่อนเราไม่ควรแยกอะ
โอ้โห แร่อย่างเยอะเลย
จะเอา kyanite ไปทำไม
ก็เอาไม้เอาไว้มาทำเป็นอะไรยังไง
<laughs> Kyanite โอเหลียม เอเหรียญนายก้อนไก่สีฟ้าที่เราบอก เอ้ยไม่ใช่สีฟ้าดิ ไก่สีสีอะไรนะ สีเขียวอะไอ้ก้อนอะไรอะสถานีอวกาศ เนี่ยแร่สถานีอวกาศ เฮ้ย อะไรอะ diamond เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวฟ้าแล้วก็เรืองแสงแบบนี้ต้องใช้ diamond
ไหน
เล่นเอาซะหลงเลย เฮ้ย อะไรอ่ะก้อน นั่นมันที่ไหนกันเนี่ย
Just do it. Just it. Oh my god. อ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยก่อนเราไม่ควรไปยุ่งกับมันนะ
ไอ้เจ้าปูนปูน ไอ้เจ้าปูนปูน
ก่อนเราไม่ควรไปยุ่งกับมันนะก่อนก่อนเราไม่ควรไปยุ่งกับมันนะเธออยากไปยุ่งกับมันไหมล่ะโหฟ้าแลบด้วย สายฟ้าแลบ เสียงลมคำราม ฟ้าคามดังมน
เธอร้องเพลงอะไร <laughs> เราไม่เคยได้ยินเลย
เออ เรามาผิดทางเหรอก่อน
เฮ้ยเธอ เราเจอ เราเจอนั้นอีกที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลองไปกันหน่อย โอ้โห มีสองที่เลย เธอไปขวาเราไปซ้าย
ไม่เอาอย่าแยกกันสิเดี๋ยวหลง
พี่กรณ์
ไม่เอามีอยู่สองที่อยู่ใกล้กันด้วย
แย่ เจอข้างขาวตูดอ่ะข้างขาตั้ง
แต่ถ้าเดินไปเดินมาหลงอะเราว่าไม่น่าจะใกล้นะ อ้าก่อนช่วยด้วยปูนปูนอ้าก่อนดูข้างหลังก่อนก่อน อ้า ปูนปูนตามหลังเราอยู่
เฮ้ยที่ใหม่โอเคเอาคูณสลับ อันนี้เธออย่าลงมานะ
ก่อนลงไป อ่ะก่อนเดียวเราอยู่ในนี่
เร็ว
จะขึ้นไงอ่ะ
คุณจะคุณจะ คุณเอาไปเอามาเป็นศิลาจารึก คุณมาหน่อยคุณมาหน่อย เจออะไรเอาไปให้หมดเลย Diamonds Diamonds
God just finish oh my god Let Finland เคมบัมเบซากุบาลันเอ
เธอ
ก่อนนี่มันที่ไหนอะก่อน ทำงานอยู่ด้วยอะ เอาก่อนแล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนอะ
ก็ดูในแผนที่ ดูในแผนที่ได้
ว้าวทำไมคีย์ตรงนี้ใช้ได้เนี่ยอ้า
แล้วเราเราเห็นว่าตัวแดงๆมันชาร์จพลังทุกตัวเลย เจออะไรเอาเอาไปให้หมด
พลังขึ้น
บล็อกฟรีบล็อกอะไรเอาไปให้หมดเลย เราชอบบล็อกฟรี
แล้ว diamond ไม่เอาใช่ไหม
เอาสิมาเป็นบล็อกฟรีเหมือนกัน บล็อก
ไอ้ก่อนมันใช้พลังขึ้นเต่าไปเราแล้วอะ
ชาร์จพลังขึ้นต่อ
อ้า
โอ้โห
เราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เสียงมันบอกว่า บาปู อย่ากับอย่ากับคนป่าเลย เอ้ยเธอเนี่ยอย่าบอกว่าพวกเรากำลังกลับบ้านอะ
เดี๋ยวนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่นะก่อนบ้านไม่น่าจะอยู่ทางนี้นะ
แล้วเธอลองดูในแผนที่ก่อน
ไม่ใช่แน่นอนก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยไก่สีชมพู ชมพูหรือส้ม เฮ้ยเสียงมันเปลี่ยนเนาะ ตอนนั้นเสียงตอนนั้นเสียงน่ารำคาญมากเอาเธอแล้วตรงนั้นคือบ้านหรือเปล่าอะ ดูดิ
เนี่ย เอาไหนอะบ้าน
ทางซ้ายมือเธอ
ไม่น่าจะใช่นะก่อนอืมไม่ใช่ เราไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้นนะ
ก็คือที่เธอที่เธอไม่เห็นเพราะว่าเธอไม่อยากกลับบ้านทีใช่ไหมตอนเนี้ย
แล้วเธอดูเวลาก่อนดิ
โอ้
ว่าทำไมเราถึงอยากกลับบ้านไปกลับบ้านกัน
อ่ะ
หน้ากากออกซิเจนเราเหลืออยู่ครึ่งหลอดแล้วอะ
เออเธอรีบกินผลไม้แทนดีกว่า
ไม่เอา
แล้วโกรธอะไรเนี่ย แล้วโกรธอะไรเดี๋ยว อ๋อ ไม้กางเขนนี่นะ อ่ะไม้กางเขน แน่
ก็ถ้าอยู่ในในในบ้านของพวกเรามีขุมสมบัติแต่พวกเราไม่ได้เห็นพวกเราไม่เห็นตั้งนานนะ แบบว่ามีเพชรแบบมหาศาลเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
เราขุดได้ไหมอันนี้ก่อนลงไปสำรวจแล้วใช่ไหมก่อน
อ่าฮะ ใช่
ข้างล่างเนี่ยก็ลงไปสำรวจยัง
อ่าฮะใช่เพราะเราเคยไปสำรวจแล้ว อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปปักไว้ที่โลกเป็นของตกแต่งจากดาวดวงนี้
โอ้ยก่อนกอบเพชรเราก็จะพังแล้วกางเกงเพชรเราด้วย โอเคก่อนงั้นเดี๋ยวเราขอกลับโลกมนุษย์ก่อนนะ
โอเค
มนุษย์ ฉัน
I love you เออยิ่งเกลียดยิ่งเจอแล้วเราก็ต้อง I love you เอออยากเสียงจัง
แล้วเธอก็ใช้ไปว่ากลับบ้านเนี่ยนะไม่ต้องเสียดาวด้วย
เดี๋ยวเสียไปวะ
คิกออฟ
คลิปนี้นะคะผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวบาย
เธอ เอาก็ด้วยเอาไป กด